รวบหนุ่มขับรถติดแผ่นป้ายทะเบียนปลอม ตรวจสอบเจ้าของตัวจริง เป็นหญิงสาวเหยื่อจำนำรถ กองบังคับการตำรวจทางหลวง ร่วมกันจับกุมนายอนุวัฒน์อายุ 24 ปี ในฐานความผิด ปลอม และใช้เอกสารราชการปลอม พร้อมยึดของกลางเป็นรถนั่งส่วนบุคคลยี่ห้อ HONDA สีดำ โดยจับกุมได้ที่ถนนสุขุมวิทช่วงหลักกิโลเมตรที่ 97 ตำบลบ้านสวน อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวง ออกปฏิบัติหน้าที่ตรวจตราในพื้นที่รับผิดชอบ จนกระทั่งไปพบรถนั่งส่วนบุคคลคันดังกล่าว มีลักษณะต้องสงสัย ผู้ขับขี่ขับด้วยความเร็วสูง เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ทำการตรวจสอบป้ายทะเบียน ปรากฏว่ารถคันดังกล่าว ไม่มีข้อมูลในฐานข้อมูลของกรมขนส่งทางบก ชุดจับกุมจึงได้ทำการเรียกเพื่อขอตรวจค้น จากการตรวจสอบพบนายอนุวัฒน์แสดงตัวเป็นผู้ขับขี่ และพบว่าแผ่นป้ายทะเบียนด้านหลังไม่มีสัญลักษณ์ขส ซึ่งย่อมาจากกรมการขนส่งทางบก โดยผู้ครอบครองและเจ้าของกรรมสิทธิ์ ชื่อนางสาวพจมาน ซึ่งจากการสอบถามในเบื้องต้น นายอนุวัฒน์ให้การว่าลูกพี่ลูกน้องของตนเป็นผู้ซื้อรถคันดังกล่าวมาจากเพื่อน หลังจากนั้นตนจึงได้ขอยืมรถคันดังกล่าวมาใช้ ซึ่งไม่ทราบว่ามีการใช้แผ่นป้ายทะเบียนปลอม ในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวผู้ต้องหา พร้อมของกลาง ส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองชลบุรี เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป